ตัวซวยในบ้าน บ้านกูต้องเกิดเรื่องเพราะมึง แล้ว
คุณพี่
ไป
นี่ คุณพี่ พอได้แล้ว
ปล่อยฉัน คุณหญิง
ไปทำมันทำไมคะคุณพี่
มานี่วัน ฉันยอมคุณหญิงมามากพอแล้ว
คุณพี่
วันนี้ขอวันได้ไหมฮะ
สงสารแพรวมันเถอะค่ะ มันไม่รู้กับเรื่องที่เกิดขึ้นคุณพี่อย่าไปโทษมันเลย
ไม่รู้ไม่ได้ เพราะมันคนเดียวทุกอย่างต้องชิบหายแบบนี้ ใครแต่งกับมึงก็ตาย อีตัวซวยตัวซวย
พอได้แล้วคุณพี่
ตั้งแต่มึงมาเหยียบในบ้านกู
เฮ้ย
วันแรกจนถึงวันนี้ มีแต่ความชิบหายเกิดขึ้นเกิดขึ้น
คุณพี่
ไม่เคยทำให้กูสบายใจเลย
พอแล้วค่ะ
ของหาผัวไม่ได้ ใจง่ายเหมือนแม่มึง แล้วพอจะแต่งงานเห็นไหม เจ้าบ่าวก็ตาย อีตัวอีตัว ไม่น่ารับเลี้ยงไว้ อีแพรว นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึงจะมีโอกาสได้สร้างเรื่องขึ้นอีกแล้ว กูจะตีมึงให้ตายคามือกูอีแพรวไปไปไป เฮ้ย อีวรพิษเป็นไรมึงบ้าหรือเปล่า
เป็นอะไรลูก
พอได้แล้ว มันจะอะไรกันนักหนาบ้านหลังเนี้ย คุณลุงคุณป้า ก็รู้ อีแพรวพันธุ์น่ะตั้งแต่เล็กจนโต
ทำไม
มันไม่เคยได้รับความรักจากใครเลย จนโตขึ้นเป็นสาว มันถูกไอ้คนบ้านนี้ย่ำยีมัน ก็ไม่เห็นมีใครหน้าไหน จะช่วยมันได้สักคนเลย
วรพิษ
พี่
วันแรกที่มันมาถึงบ้าน ตั้งแต่เล็กจนโตมึงก็ไม่เคยชอบมันวันนี้ไหมครับผีเข้าสิงหรือไงฮะ
พอได้แล้วค่ะ
คิดเป็นสว่างขึ้นมาหรือไง
ใช่
มีอะไรลูก
ถ้าหากว่ามีใครปกป้องมัน อีพิษคนนี้แหละ จะเป็นคนปกป้องมันเอง คุณป้าอยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าใครเป็นพ่อ ของเด็กในท้องแพรวพันธุ์
วรพี่
คุณลุงอยากรู้ใช่ไหม
รู้ อย่า
ว่าใครคือไอ้ฆาตกร
อย่า
ที่ฆ่าเจ้าบ่าวสองคนนั้นตายไป
อย่าพูด
มึงอยากรู้มึงรู้หรือไง
ไม่อยากพูดนะ
ไอ้คนที่ทำเรื่องทั้งหมด
อย่า
มันคือไอ้พี่เล็กไงได้ยินไหม
ตัวเล็ก
อีพิษ ไป ชั่ว ไป มึงว่าลูกกู ยิงปล่อยฉัน อีปากเฮ้ย อีหลานเร็ว มึงมาว่าลูกกูตาเล็กได้ยังไง เรื่องที่เกิดขึ้นลูกกูไม่รู้เรื่องด้วย ตาเล็กเป็นถึงขุนนางในเมืองหลวง ไม่สร้างเรื่องชั่วแบบนี้และไม่เอาผู้หญิงแบบนี้ไปทำพันแล้วเว้ย
มันไม่ทำเหรอ
กูถอนคำพูดเลยนะ
อีพี่คนนี้มันไม่ถอนคำพูดหรอก
อีพิษ
มันจะไม่พูดไม่ได้เลย
คุณหญิงปล่อย
ถ้าหาว่ามันไม่ได้ยินกับหู
พอได้แล้ว
คุณลุง
ถอนคำพูด
ไอ้คนที่ทำเรื่องเน่าๆเหม็นๆในบ้านหลังเนี้ย ก็คือไอ้พี่เล็กไง
อีพิษ แกไป
พี่พอแล้ว พอแล้ว
อีชั่ว
พอแล้ว พี่พอ
อีเพลว
ยอมแล้ว
เห็นไหม
แล้ว
ครอบครัวต้องชิบหายพวกมึงคนเดียว อีตัวซวย จะเด็กอะไรในบ้าน กูอยากรู้นะ ผู้ชายในบ้านหลังนี้ นอกจากกูแล้ว ถ้ากูไม่เอามึง แล้วใครเขาจะรับมึงทำเมียวะ
ผมรับเองครับคุณพ่อ
ตาใหญ่ พูดอะไรลูก พูดอะไรออกมา
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่พูดแบบนี้ หมายความว่ายังไงลูก
หมายความว่า ผมจะแต่งงานกับแพรวครับ
ตาใหญ่ ไม่ได้นะ
พ่อใหญ่ เรื่องแต่งงานไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะลูก พ่อใหญ่ก็รู้ ว่าแพรวพันธุ์ต้องเจออะไรมาบ้าง พ่อใหญ่มั่นใจแล้วใช่ไหมลูก
คุณแม่ ผมรู้ทุกอย่าง ผมถึงจะแต่งงานกับแพรว ผมมั่นใจแล้วครับ
ถ้าพ่อใหญ่มั่นใจ ว่าจะดูแลชีวิตของแพรวพันธุ์ได้ ก็ได้ลูก แม่ จะเป็นแม่งานให้เองนะลูก
คุณหญิงมาริวัน สติแตกไปแล้วเหรอ จะจัดงานให้ลูกกับอีเพลพันนี่นะ
คุณพี่
จะให้ลูกไปเสี่ยงตาย กับผู้หญิงแบบนี้หรือไง
คุณพี่คะ
ไม่เห็นเหรอ หลานไอ้สัจจาก็ตาย เชื้อพระวงศ์ยังมาตาย
ทำไมคุณพี่ถึงเชื่อแบบนั้น คุณพี่ ลูกโตพอแล้ว เคารพการตัดสินใจของลูกหน่อยสิคะคุณพี่
โลกสวย คุณหญิงมณีวัน จัดแจงทุกอย่าง หน้าใหญ่ไปหมด เจ้ากี้เจ้าการทุกเรื่อง คราวนี้ลูกจะแต่งงาน ปล่อยลูกให้แต่งงาน ปล่อยลูกให้ไปเสี่ยงกับชีวิต กับหญิงแบบนี้เหรอ คุณหญิง ฉันขัดไม่ได้อยู่แล้ว คนเป็นแม่ จะทำอะไร เดี๋ยวบอกพ่อ ไม่ขัดก็ได้ จำไว้นะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลูก ถึงเธอเป็นเมียฉัน ฉันก็ทำเธอได้เหมือนกัน แล้วมึงฟังกูไว้นะอีแพรว ถ้าถือว่างานแต่งมึงกับตาใหญ่ ลูกกูเป็นอะไรแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ กูนี่แหละ จะฆ่ามึงด้วยมือกูเอง
พี่ แม่อยากไปคุยกับน้องนะลูกแม่จะไปคุยกับพ่อเอง คุณพี่
ไม่ต้องร้องไห้แล้ว ไม่เป็นไร